ในแวดวงธุรกิจอีคอมเมิร์ซของประเทศจีนนะครับ เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา Alibaba เนี่ยเคยเป็นผู้นำตลาดที่แทบจะไม่มีใครสามารถโค่นล้มได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้พวกเขากำลังเผชิญกับความท้าทายเป็นอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะPinduoduoนะครับ ดาวรุ่งหน้าใหม่ที่เติบโตอย่างก้าวกระโดด รายการ Geek Monday ใน อี พี นี้เนี่ยจะมาชวนวิเคราะห์กันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับภูมิทัศน์ด้านการแข่งขันแวดวงอีคอมเมิร์ซในประเทศจีนนะครับรวมถึงอนาคตของทั้งสองบริษัทเนี่ยจะเป็นอย่างไรไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับวันนี้มาพูดถึงการแข่งขันที่ดุเดือดในแวดวงอีคอมเมิร์ซของประเทศจีนนะครับแน่นอนว่ามันต้องส่งผลกระทบมายังแถบบ้านเราอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าผู้นำตลาดในแถบบ้านเราเองเนี่ยทั้ง Lazada Shopee TikTok Shop หรือแพลตฟอร์มใหม่ที่คิดว่าจะบุกไทยในเร็ววันนี้อย่าง Temu เองเนี่ยก็ถือได้ว่ามันเป็นการแข่งขันที่เกิดขึ้นภายในประเทศจีนมาก่อนนะครับและผลกระทบเนี่ยมันก็ส่งผลไปทั่วทุกมุมโลกนะครับวันนี้จะมาชวนคุยสองบริษัทนะครับก็คือตำนานอย่าง Alibaba นะครับโดยแจ็ค หม่าแล้วก็Pinduoduoที่เป็นน้องใหม่ไฟแรงมากๆนะครับกำลังก้าวขึ้นมาท้าทายอำนาจของยักษ์ใหญ่ในอดีตอย่าง Alibaba เป็นอย่างมากนะครับหากย้อนกลับไปในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย Alibaba เพิ่งได้เริ่มถือกำเนิดขึ้นโดยแจ็ค หม่านะครับตอนนั้นเนี่ยเขาเองมีวิสัยทัศน์ที่ต้องการสร้างแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่เชื่อมโยงผู้ซื้อและผู้ขายทั่วโลกนะครับจากจุดเริ่มต้นเล็กๆ Alibaba ก็เติบโตอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นบริษัทมหาชนในปี สองพันสิบสี่ นะครับด้วยมูลค่าการทำ ไอ พี โอ สูงถึง สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเป็นการเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ณเวลานั้นนะครับ Alibaba ไม่ได้หยุดอยู่แค่ธุรกิจอีคอมเมิร์ซนะครับแต่ว่าก็ได้ขยายธุรกิจไปสู่หลากหลายด้านนะครับทั้งการให้บริการคลาวด์การชำระเงินออนไลน์โลจิสติกและสื่อดิจิตอลเองนะครับทำให้ Alibaba เนี่ยกลายเป็นหนึ่งในบริษัทเทคโนโลยีที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าเรื่องราวของ Alibaba เนี่ยมันก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ รัฐบาลจีนเนี่ยเริ่มกวดขันธุรกิจทางด้านเทคโนโลยีขนาดใหญ่อย่างจริงจังนะครับโดย Alibaba เนี่ยก็ตกเป็นเป้าหมายหลักนะครับถูกสอบสวนในข้อหาการผูกขาดตลาดและถูกปรับเงินเป็นจำนวนมหาศาลถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับนอกจากนี้นะครับ Ant Group บริษัทในเครือที่ให้บริการด้านฟินเทคเองเนี่ยก็ถูกระงับการเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ อย่างกระทันหันนะครับทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยคาดการณ์กันว่าจะเป็นการ ไอ พี โอ ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไม่เพียงแต่เรื่องของปัญหาด้านกฎระเบียบนะครับ Alibaba เนี่ยก็ยังคงต้องเผชิญกับความท้าทายอื่นๆอีกมากมายนะครับ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า สงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ การแข่งขันที่ดุเดือดจากคู่แข่งรายใหม่อย่าง Pinduoduo รวมถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่ลดลงนะครับ ส่งผลให้ราคาหุ้นร่วงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งท่ามกลางวิกฤตการณ์เหล่านี้นี่เองครับที่ทำให้ Alibaba เนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวครั้งใหญ่เพื่อความอยู่รอดของพวกเขานะครับ ในขณะที่ Alibaba กำลังเผชิญกับปัญหารอบด้านเนี่ย Pinduoduo กลับเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับ พวกเขาก่อตั้งในปี สองพันสิบห้า โดยโคลินหวงนะครับอดีตวิศวกรของ Google Pinduoduo เองเนี่ยใช้เวลาเพียง ห้า ปีนะครับในการก้าวขึ้นมาเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดในจีนแซงหน้า Alibaba ได้อย่างเหลือเชื่อมากๆนะครับแล้วอะไรคือกลยุทธ์ที่ทำให้ Pinduoduo เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะครับ อย่างแรกก็คือการพลิกโมเดลรูปแบบใหม่นะครับ โดยเน้นไปที่โลกโซเชียล Pinduoduo เองเนี่ยได้สร้างประสบการณ์การช้อปปิ้งที่มีความ entertain และสร้างการมีส่วนร่วมกับผู้ใช้มากยิ่งขึ้นนะครับ ผู้ใช้สามารถชวนเพื่อนมาซื้อสินค้าร่วมกันเพื่อรับส่วนลดพิเศษนะครับ อย่างที่สองก็คือการนำเอาเรื่องของ Gamification เข้ามานะครับ แพลตฟอร์มเนี่ยมีเกมและกิจกรรมมากมายให้ผู้ใช้ร่วมสนุกเพื่อรับรางวัลและส่วนลดนะครับ สามก็คือการโฟกัสไปที่ตลาดเมืองรองนะครับ Pinduoduo เองเนี่ยเจาะกลุ่มผู้บริโภคในเมืองรองและในชนบทนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นตลาดที่มีศักยภาพสูง แต่กลับถูกละเลยจากเหล่าผู้เล่นรายใหญ่อยู่นะครับ สี่ เป็นเรื่องของสินค้านะครับที่ราคาถูกมากๆนะครับ แล้วก็ตอบโจทย์ผู้บริโภคที่มีกำลังซื้อน้อย ห้า เรื่องประสบการณ์ live streaming นะครับ พวกเขาใช้ live streaming ในการนำเสนอสินค้าและการสร้างปฏิสัมพันธ์กับลูกค้านะครับ ด้วยกลยุทธ์เหล่านี้นี่เองนะครับที่ทำให้ Pinduoduo เองเนี่ยสามารถดึงดูดผู้ใช้งานได้มากกว่า แปดร้อย ล้านคนต่อเดือน และมีอัตราการเติบโตที่สูงกว่า Alibaba อย่างมีนัยสำคัญ ถ้าเรามาลองเปรียบเทียบจุดแข็งจุดอ่อนของทั้งสองบริษัทนะครับก็มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ Alibaba จะมีจุดแข็งอยู่ที่ระบบนิเวศธุรกิจของพวกเขาที่มีความครบวงจรเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอีคอมเมิร์ซ คลาวด์ ฟินเทค หรือว่าโลจิสติกนะครับรวมถึงมีแบรนด์ที่แข็งแกร่งเป็นที่รู้จักทั่วโลกนะครับฐานลูกค้าที่มีขนาดใหญ่และมีกำลังซื้อสูงความสามารถในการทำไรที่ดีกว่านะครับส่วนจุดอ่อนเนี่ยตอนนี้เรียกได้ว่าการเติบโตของพวกเขาเนี่ยเริ่มชะลอตัวนะครับปัญหาเรื่องความเสี่ยงด้านกฎระเบียบต่างๆรวมถึงเรื่องของโครงสร้างองค์กรที่มีความซับซ้อนปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคได้ช้านะครับส่วน Pinduoduo เองเนี่ยจุดแข็งก็คือพวกเขาสามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับโมเดลธุรกิจที่มีนวัตกรรมและมีความแตกต่างฐานผู้ใช้งานส่วนใหญ่เนี่ยมีส่วนร่วมกับแพลตฟอร์มค่อนข้างสูงนะครับมีความคล่องตัวในการปรับตัวตามตลาดส่วนจุดอ่อนของพวกเขาก็คือด้วยการขายสินค้าในราคาที่ถูกมากๆนะครับทำให้ความสามารถในการทำกำไรต่ำการพึ่งพา การอุดหนุนจากแพลตฟอร์มและโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยโอ้โหเยอะมากๆนะครับรวมถึงฐานลูกค้าส่วนใหญ่ของพวกเขาเองเนี่ยก็มีกำลังซื้อที่ต่ำนะครับเมื่อเทียบกับ Alibaba ซึ่งเมื่อมองไปในอนาคตนะครับทั้งสองบริษัทเนี่ยก็มีจุดแข็งจุดอ่อนที่มีความแตกต่างกันนะครับแม้ว่า Alibaba เนี่ยจะเผชิญกับความท้าทายเป็นอย่างมากในตอนนี้นะครับแต่ว่าพวกเขาก็ยังมีโอกาสในการฟื้นตัวและสามารถเติบโตต่อไปได้นะครับเพราะว่าพวกเขาขยายธุรกิจไปต่างประเทศ Alibaba เนี่ยสามารถใช้ประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการขยายธุรกิจไปตลาดต่างประเทศที่มีศักยภาพนะครับเช่นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อินเดียและแอฟริกาเรื่องนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีเองเนี่ยพวกเขาก็ลงทุนมานานแล้วนะครับในเทคโนโลยีใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ Blockchain รวมถึง ไอ โอ ที นะครับซึ่งมันอาจจะช่วยสร้างโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆได้เช่นเดียวกันในฝากฝั่งของ Pinduoduo เองเนี่ยแน่นอนว่าด้วยความสดของพวกเขานะครับยังเป็นเทรนด์ใหม่ก็มีโอกาสเติบโตไปได้อีกมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขยายฐานลูกค้าไปสู่เมืองใหญ่ๆนะครับเพราะว่า Pinduoduo เองเนี่ยสามารถใช้ความสำเร็จที่เมืองรองนะครับเป็นฐานในการขยายไปสู่ตลาดเมืองใหญ่ที่มีกำลังซื้อสูง รวมถึงพวกเขาสามารถที่จะขยายบริการไปสู่ด้านอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น FinTech Logistics หรือว่า Cloud นะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขันและสร้างรายได้ที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ ในเรื่องของการปรับปรุงความสามารถในการทำกำไรเนี่ย Pinduoduo ก็ต้องหาสมดุลนะครับระหว่างการเติบโตอย่างรวดเร็วของพวกเขากับเรื่องการทำกำไรนะครับอาจต้องมีการลดโปรโมชั่นต่างๆนะครับแล้วก็โฟกัสไปที่การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับลูกค้ารวมถึง partner ของพวกเขานะครับแต่ว่าในธุรกิจอีคอมเมิร์ซของจีนเนี่ยก็ต้องเผชิญความท้าทายที่สำคัญหลายๆประการนะครับอย่างแรกก็คือการแข่งขันที่รุนแรงอย่างมากนะครับเพราะว่านอกจาก Alibaba และ Pinduoduo แล้วเนี่ยก็ยังมีผู้เล่นรายอื่นๆในตลาดอีคอมเมิร์ซจีนนะครับไม่ว่าจะเป็น เจ ดี ดอท คอม เหมยถวนและ ByteDance นะครับเจ้าของ TikTok ซึ่งในจีนก็คือโต่วอินนั่นเองนะครับที่กำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดเพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งการตลาดนะครับสองก็คือเรื่องกฎระเบียบที่เข้มงวดนะครับรัฐบาลจีนเนี่ยก็ยังคงเพิ่มความเข้มงวดในการกำกับดูแลธุรกิจทางด้านเทคโนโลยีนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานและการเติบโตของทั้งสองบริษัทเรื่องสุดท้ายก็คือปัญหาในเรื่องของความไม่แน่นอนทางด้านเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจโลกที่กำลังผันผวนนะครับรวมถึงความตึงเครียดทางการค้าระหว่างประเทศโดยเฉพาะปัญหาจีนกับสหรัฐเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการใช้จ่ายของผู้บริโภคและการลงทุนในภาคธุรกิจนะครับ และคำถามก็คือใครจะเป็นผู้ชนะในสงครามอีคอมเมิร์ซจีนนะครับเพราะว่าเมื่อเรามองไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถชี้ชัดได้นะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในสงครามอีคอมเมิร์ซของจีนแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือแม้ว่าจีนเนี่ยจะเป็นตลาดอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแต่ว่าก็ยังมีโอกาสเติบโตได้อีกมากมายโดยเฉพาะในเมืองรองและพื้นที่ชนบทนะครับบริษัทใดที่สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรมและสามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคได้ดีที่สุดเนี่ยก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จได้มากกว่านะครับโดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเป็นอย่างมากนะครับจะเห็นได้ว่าจีนเนี่ยโอ้โหแป๊บๆก็มีแพลตฟอร์มใหม่ๆขึ้นมาแล้วครับแล้วยังมี สตาร์ทอัพอีกหลายแห่งนะครับที่อยู่ในมุมมืดที่พร้อมที่จะมาล้มยักษ์นะครับเพราะฉะนั้นบริษัทใดที่สามารถปรับตัวได้เร็วเนี่ยก็จะมีความได้เปรียบมากกว่านะครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องสำหรับนักลงทุนนะครับการตัดสินใจว่าควรจะลงทุนใน Alibaba หรือว่า Pinduoduo เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการนะครับใน Alibaba เนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการความมั่นคง แล้วก็มองการลงทุนระยะยาวนะครับเนื่องจากบริษัทมีพื้นฐานที่มีความแข็งแกร่งนะครับมีระบบ ecosystem ทางธุรกิจที่หลากหลายนะครับแม้จะเผชิญการแข่งขันอย่างรุนแรงในปัจจุบันแต่ว่า Alibaba ก็มีศักยภาพในการฟื้นตัวและเติบโตต่อไปได้ในอนาคตนะครับส่วนใครที่มอง Pinduoduo เองเนี่ยก็อาจจะเหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการความเสี่ยงที่สูงนะครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า Pinduoduo มีอัตราการเติบโตที่สูงมากๆนะครับและมีโมเดลธุรกิจที่เน้นไปที่เรื่องของนวัตกรรมแต่ว่าก็ยังมีความท้าทายในเรื่องความสามารถในการทำกำไรในระยะยาว ท้ายที่สุดไม่ว่าจะเลือกลงทุนในบริษัทใดนะครับสิ่งสำคัญมากๆของการลงทุนในแพลตฟอร์มเทคโนโลยีของประเทศจีนก็คือการติดตามพัฒนาการของตลาดอีคอมเมิร์ซจีนอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆนะครับและอาจส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อผลการดำเนินงานของทั้งสองบริษัทนะครับที่ผ่านมาเราได้เห็นว่า Alibaba เนี่ยจากที่เคยเป็นยักษ์ใหญ่ที่ไม่มีใครสามารถท้าทายบัลลังก์ได้เนี่ยก็สามารถสั่นคลอนได้นะครับจากการเปลี่ยนแปลงของตลาดรวมถึงการแข่งขันที่สูงเอามากๆนะครับในขณะที่ Pinduoduo เองเนี่ยจากดาวรุ่งหน้าใหม่เนี่ยก็สามารถก้าวขึ้นมาท้าชิงตำแหน่งผู้นำตลาดได้ในเวลาอันรวดเร็วสิ่งนี้เนี่ยเป็นบทเรียนสำคัญนะครับที่แสดงให้เห็นว่าในโลกธุรกิจโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีไม่มีอะไรแน่นอนนะครับการเป็นผู้นำตลาดในวันนี้เนี่ยไม่ได้รับประกันอะไรเลยนะครับว่าจะเป็นผู้นำตลาดในวันพรุ่งนี้ความสำเร็จขึ้นอยู่กับความสามารถในการปรับตัวการสร้างนวัตกรรมและการตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่า Alibaba หรือว่า Pinduoduo จะเป็นผู้ชนะในท้ายที่สุดนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนก็คือการแข่งขันระหว่างทั้งสองบริษัทก็ยังคงดำเนินต่อไปและผู้บริโภคชาวจีนเนี่ยก็จะเป็นผู้ได้รับประโยชน์จากนวัตกรรมและบริการที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เผลอๆมันก็ส่งผลมาถึงแถบบ้านเราด้วยนะครับเพราะว่าอย่าง Lazada หรือว่า TikTok Shop อะไรเองเนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มจากประเทศจีนอยู่แล้วนะครับเรียกได้ว่า ในวงการอีคอมเมิร์ซเนี่ยเราได้เห็นพัฒนาการของอุตสาหกรรมนี้อย่างรวดเร็วและน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะครับและมันก็จะน่าสนใจไปอีกหลายปีข้างหน้านั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ Alibaba และ Pinduoduo ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอ ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ